สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับ teacher จ๋านะคะ teacher จ๋าก็จะมาสรุปเกี่ยวกับ หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คุณหนูเรียนรู้ธรรมชาตินะคะค่ะ เดี๋ยว teacher จ๋านะคะก็จะสรุปเกี่ยวกับ หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คุณหนูเรียนรู้ธรรมชาติทั้งหมด สาม วันนะคะ ที่เด็กๆเรียนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้อตกลงกันก่อน เด็กๆจำได้ไหมคะว่าข้อตกลงของ teacher จ๋าเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อคะ เก่งมากเลย มีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจเรียนนะคะ ข้อที่สอง เด็กๆก็จะต้องตั้งใจดูวิดีโอคลิปของ teacher จ๋านะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ เด็กๆก็ต้องทำตามวิดีโอคลิปที่ teacher สอนนะคะ ค่ะ ข้อตกลงของ teacher จ๋าก็มีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คุณหนูเรียนรู้ธรรมชาติ นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ วันนี้ teacher จ๋ามีเพลงสนุกสนุกมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่ร้องได้ แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงได้ ให้เด็กๆร้องเพลงแล้วก็ทำท่าตามเพลงได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เพลงของ teacher นะคะก็จะเป็นเพลงธรรมชาติสร้างโลกนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่ร้องตามได้ เด็กๆร้องตามนะคะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงธรรมชาติสร้างโลกพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม
ค่ะเพลงของ teacher จ๋าก็จบลงไปแล้วนะคะ เพลงธรรมชาติสร้างโลกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ นะสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ วันแรกที่เด็กๆเรียนนะคะ เด็กๆก็เรียนเกี่ยวกับชื่อของธรรมชาติใช่ไหมคะ วันนี้ teacher จ๋าก็จะมาสรุปแล้วก็ทบทวนให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ก็คือทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอ่ามาดูอันแรกเลยค่ะเด็กๆอ่าคืออะไรคะ ทรัพยากรธรรมชาติอันแรกเลยก็คือป่าไม้นั่นเองใช่ไหมคะ ป่าไม้หรือว่าต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตามภูเขา อ่าตามภูเขาในป่าใช่ไหมคะอ่า ก็คือต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเขาก็จะเกิดขึ้นตามภูเขา หรือว่าเกิดขึ้นตามป่า ไม่มีใครไปปลูกเขาใช่ไหมคะ ต้นไม้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาษาอังกฤษของ ของป่าไม้นะคะ ก็คือคำว่า woodland woodland เนี่ยก็แปลว่าป่าไม้ใช่ไหมคะ ป่าไม้ก็คือ ที่ที่มีต้นไม้เกิดขึ้นเยอะๆเองตามธรรมชาตินะคะ ค่ะต่อไปนะคะอีกอย่างหนึ่ง ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะคะก็คือภูเขานั่นเองค่ะ ภูเขานะคะก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะ เด็กๆทราบหรือเด็กๆทราบไหมคะว่าภูเขาเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ภูเขานะคะก็เกิดขึ้นจาก เปลือกโลกของเรานั่นเองนะคะ เปลือกโลกของเรานะคะก็จะ เสมอกันแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเปลือกโลกนะคะเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เคลื่อนที่ก็จะกลายเป็นภูเขาใช่ไหมคะ เคลื่อนที่มาชนกันนะคะ ก็จะกลายเป็นภูเขาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะคะก็คือ ทะเล เด็กๆเห็นทะเลไหมคะทะเลนะคะก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครไปสร้างเลยใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือน้ำตก น้ำตกนะคะก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตามแหล่งน้ำภูเขาใช่ไหมคะ น้ำตกกับทะเลนะคะก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ต่อไปนะคะ อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง เด็กๆมาดูกัน อ่ารูปแรกเลยอะไรคะเด็กๆ ต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้นะคะ เขาก็จะสามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในภูเขาหรือว่าในป่าใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่ไหมคะ ต่อไปอะไรคะ ทะเลใช่ไหมคะ ทะเลนะคะ เขาก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทะเลนะคะ เกิดขึ้นจากอะไรคะ อ่า เกิดขึ้นจากเปลือกโลกเนี่ยยุบลงไปนะคะ เปลือกโลกเนี่ยยุบลงไป แล้วก็จะมีน้ำทะเลขึ้นมานะคะ ทะเลก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปอะไรคะเด็กๆ อ่า น้ำตกใช่ไหมคะ เมื่อกี้ teacher จ๋าก็บอกไปแล้วนะคะว่าน้ำตกเนี่ยก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตามภูเขา แม่น้ำลำธารใช่ไหมคะ ไม่มีใครไปสร้าง อ่า เพราะว่าเขาเป็นทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเขา ต่อไปค่ะแหล่งน้ำ แหล่งน้ำนะคะ ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เขาก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเขาเลย ไม่มีใครไปสร้างนะคะ ส่วนภูเขา ภูเขา teacher จ๋าก็บอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่าภูเขาเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เปลือกโลกขยับตัวใช่ไหมคะ ขยับตัวมาชนกัน ก็เลยกลายเป็นภูเขานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยว teacher ก็จะมาสรุปวันที่สองที่เด็กๆเรียนนะคะ ก็คือการเรียนการดูแลและการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองคิดสิคะว่าการดูแลและการอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดไว้ในใจสิคะ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่เด็กๆคิดกับตัวอย่างที่ teacher จ๋านำมาฝากเด็กๆเนี่ยจะตรงกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือการดูแลรักษาหรือว่าการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ การตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยจะช่วยให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำป่าไฟป่าใช่ไหมคะ เพราะว่าต้นไม้นะคะ เขาช่วยปล่อยก๊าซออกซิเจนของเรานะคะ อ่า ก๊าซออกซิเจนมาให้อากาศเนี่ยสดชื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีมลพิษด้วย อ่า ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรเอ่ย การอะไรคะเด็กๆ การไม่ฆ่าสัตว์หรือว่าไม่ล่าสัตว์นั่นเองนะคะ เพราะว่าการที่เราล่าสัตว์แล้วนำมาสนองความต้องการของมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นการทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ไม่ควรที่จะล่าสัตว์ป่าใช่ไหมคะ เราควรที่จะสงวนสัตว์ป่าไว้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่า คือการรักษา อะไรคะ การรักษาหรือว่าการอนุรักษ์แม่น้ำลำธารนั่นเอง การอนุรักษ์แม่น้ำนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะทิ้งขยะหรือว่าทิ้งสารเคมีลงไปในแม่น้ำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอะไรคะเด็กๆเกิดสารพิษลงไปในแม่น้ำใช่ไหมคะ เราก็จะทำให้สัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยตายลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เราก็ไม่ควรที่จะทิ้งเศษขยะ หรือว่าทิ้งสารพิษนะคะ ลงไปในแม่น้ำ เพราะว่าจะทำให้แม่น้ำของเรานะคะ เกิดเน่าเสีย แล้วก็ยังส่งผลให้สัตว์น้ำนะคะ ตายอีกด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ teacher จ๋าก็จะมาสรุปเกี่ยวกับประโยชน์ของทรัพยากรทางธรรมชาติของเรานะคะ มาดูกันเลย ประโยชน์ของทรัพยากรทางธรรมชาติของเรานะคะ ก็คือ ธรรมชาตินะคะก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียด ความตึงเครียดนะคะ แล้วก็ยังเป็นที่พักผ่อนให้แก่มนุษย์ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าธรรมชาตินะคะของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ป่าไม้หรือว่าน้ำตก แล้วก็อะไรคะ ทะเลใช่ไหมคะ ทะเลนะคะ ก็จะเป็น แหล่งทรัพยากรธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกก็คือให้เด็กๆนะคะ ได้ไปพักผ่อนผ่อนคลาย แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ก็ยังเป็นแหล่งอาหารให้แก่มนุษย์อีกด้วยนะคะ ถ้าแม่น้ำลำธารใสสะอาดไม่มีเศษขยะ ไม่มีสารพิษใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ปลาหรือว่าสัตว์น้ำนะคะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารของมนุษย์อีกด้วยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ก็มีประโยชน์มากมายให้กับเราเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรคะ ให้อาหารใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นแหล่งอาหารให้แก่มนุษย์นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ หรือว่าประโยชน์ใช่ไหมคะ ประโยชน์นะคะก็คืออะไรคะ ช่วยให้เราดำรงชีวิตไปได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การซักผ้า การซักผ้าเนี่ยเราก็จะใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติก็คือแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แสงอาทิตย์เนี่ยก็จะส่องมายังโลกของเราใช่ไหมคะ แล้วแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีความร้อน มีแสง ยู วี ใช่ไหมคะ ก็จะสามารถให้ประโยชน์แก่มนุษย์ได้ เช่น แผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังงานนะคะ แสงโซลาร์เซลล์แทนพลังงานไฟฟ้านะคะ แล้วก็อะไรอีก การตากผ้าใช่ไหมคะ การตากผ้านะคะ เวลาเราซักผ้าเปียกๆเนี่ย เราเอาไปตากใช่ไหมคะ แสงจากพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ หรือว่าแสง ยู วี เนี่ยก็จะส่องมายังผ้าที่เราตากแล้วก็ทำให้แห้งได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะสรุปให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ก็ จะเป็นทรัพยากรที่สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาตินะคะ ตัวอย่างเช่น ต้นไม้ ป่าไม้ ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเลใช่ไหมคะ ก็คือ อะไรคะ ทรัพยากรทางธรรมชาติของเรานะคะ ทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการอะไรคะ อนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมคะ การอนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ล่าสัตว์ป่าใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ทิ้งเศษขยะลงแม่น้ำลำธารใช่ไหมคะ เพราะว่าจะทำให้ อะไรคะ เกิดมลพิษใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้สัตว์น้ำเนี่ยล้มตายอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประโยชน์ของธรรมชาติของเรา ประโยชน์ของธรรมชาตินะคะ ก็ มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นน้ำตกก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจให้เรานะคะ ผ่อนคลาย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือ อ่า ตัวอย่างเช่นการตากผ้าใช่ไหมคะ ก็จะมีประโยชน์แก่เรามากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าจะทำให้ผ้าแห้งใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ทำแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ นำมาใช้แทนไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของธรรมชาติของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ teacher ก็มี คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษของ teacher จ๋าวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า nature อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ nature แปลว่าธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ N A T U R E nature แปลว่าอะไรคะ ธรรมชาตินะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ teacher จ๋าก็มีวิดีโอคลิปนะคะ มาให้มาฝากเด็กๆกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปใส่กระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็ส่งให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher จ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ Goodbye.